หลังจากนั้นยังไงต่อครับ ลงไปเลย
ใส่อุปกรณ์ก่อนครับผมใส่แว่นใส่ goggle พร้อมเลย
ใส่สองอันเลยเหรอพี่
แฟนพี่อยู่ในคออยู่แล้วพี่
โอ้ยหนาว หนาว Good morning from สัตหีบครับ Health Addict พาไปวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ท่าเรือเพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะฝั่งนู้นก็คือเกาะแสมสาร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอเรือกับกัปตันหนุ่ยนะครับมารับเพื่อที่จะไปเรียนดำน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมสนุกสนุกวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ตามไปเลยเมื่อกี้เห็นเรือมาแล้วน่าจะเป็นเรือลำนั้นนะแดงๆ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหนุ่ยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อโก้ครับผม
เดี๋ยวเราจะเดินเรือไปเรื่อยๆครับแนะนำเกาะไปเรื่อยๆนะพี่ไปเรื่อยๆเกาะทางซ้ายมือเรานะครับอันนี้ชื่อว่าเกาะแรดนะครับ
ครับผม เป็นตัวเอง
เราพูดจะมองหน้าใคร อันนี้มีชื่อว่าเกาะแสมสารนะครับหาดเทียนนะครับหาดเทียน
มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับลิงแสมหรือเปล่าครับ
ถามว่าทำไมถึงชื่อเกาะแสมสารใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีต้นแสมสารเยอะครับ
แสม อ๋อเป็นชื่อต้นไม้
แสมสารเป็นชื่อต้นไม้นะครับบางคนคิดว่าเป็นชื่อลิงชื่อปูอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับ
พอมาถึงที่นี่แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมมานอกจากใจก็คือต้องเตรียมเงินมาคนละ50 บาทเพราะว่าเราจะต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานใช่ไหมครับพี่
พื้นที่อนุรักษ์กองทัพเรือครับ
พื้นที่อนุรักษ์กองทัพเรือนะ ขึ้นมาแล้วจ่ายตังก่อนที่จะไปลงไปเรียนดำน้ำเนี่ยพี่ทหารบอกว่าให้ขึ้นมาดูเต่าก่อนนี่คือบ่อเต่า อุ้ยนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เจอเต่าใกล้ขนาดนี้โอ้ยน่ารัก สำหรับใครที่อยากดำน้ำตื้นแต่ว่ามีภาวะเป็น hydrophobia นะครับก็ให้แจ้งพี่กัปตันหนุ่ยเลยเพราะว่าเขาจะได้ลงไปดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าหลายๆคนเนาะมีอาการกลัวอะไรแต่ว่าอยากได้รูปอะไรอย่างนั้นแต่ว่าตัวผิงเป็นกึ่ง hydrophobia ละกันนะครับแล้วก็ก่อนจะลงน้ำทุกครั้งเนี่ยเพื่อป้องกันการเป็นตะคริวเพราะว่าการเป็นตะคริวเนี่ยเกิดจากได้หลายจากปัจจัยมากไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อเยอะเกินไปอากาศเย็นๆในน้ำแบบนี้หรือว่ากล้ามเนื้อขาดการ stretching หรือว่าร่างกายขาดโพแทสเซียมนะครับก็อาจจะทำให้เป็นภาวะตะคริวได้แล้วก็ด้วยความที่น้ำใต้เนี่ยเห็นผิวๆแบบเนี้ยอากาศมันจะเย็นลบอีกประมาณ5องศาเราก็จะมายืดกันนะครับเมื่อกี้ก็ทำท่ายืดไปแล้วตอนนี้พร้อมลงน้ำแต่ อีกอย่างหนึ่งละกันใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยการดำลงไปในน้ำเนี่ยเราจะต้องหายใจทางปากซึ่งจะต้องใช้แรงในการหายใจมากกว่าปกติอยู่แล้วก็ฝึกออกกำลังกาย weight training แล้วก็การ cardio ก็ช่วยได้เพื่อให้ปอดแข็งแรงแล้วก็ระบบการทำงานของหัวใจใต้น้ำเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแต่วันนี้เราไม่ต้องลงไปลึกขนาดนั้นเราลงน้ำตื้นๆกล้องพร้อมเดี๋ยวไปดูโลกใต้น้ำกันว่าจะสวยงามกว่าข้างบนยังไงพอพูดจะลงน้ำแล้วเริ่มกลัวเป็นโรคแบบ hydrophobia ก็เริ่มลิ้นพันกัน หลังจากนั้นยังไงต่อครับลงไปเลย
ใส่อุปกรณ์ก่อนครับผมใส่แว่น goggle พร้อมเลย
ใส่สองอันเลยพี่อยู่ในคออยู่แล้วพี่
ทัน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 ใจสาวเองอ่ะมา
เดี๋ยวเราจะเกาะห่วงยางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะพาว่ายเข้าไปตรงจุดที่สามารถฝึกได้นะครับ
อันนี้เราคาบเลยไหมคะ
ใช่ต้องเซตอุปกรณ์ให้ครบก่อนลงน้ำทุกครั้ง
โอ้ยหนาว หนาว
เดี๋ยวพี่จับห่วงยางเลย พยายามลองเอาหน้าจุ่มน้ำดูนะครับเซตอุปกรณ์ว่าน้ำเข้าไหม
อ๋อ
ถ้าใกล้ๆมันจะสีมันจะสวยกว่านี้ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรครับ
เราจะสอนวิธีการคว่ำหน้าลอยตัวแบบไม่มีเสื้อชูชีพครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวนี้ออกอ๋อ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการถอดชูชีพแล้วก็การดำน้ำเนี่ยมันจะยากกว่าการดำน้ำแบบปกติยังไง
โอเคนะครับ
เป็นแบบนี้เราใช้วิธีการข้อเท้าพี่
ตื่นเต้น
ตกใจไหมลอยตัว
ตื่นเต้น ไม่ตกใจพยายามแบบควบคุมสติตัวเองมากเพราะว่ารู้ว่าถ้าตกใจอ่ะเราจะหายเราจะกินน้ำเข้าไป
เราจะ
สำหรับมือใหม่คนไหนนะครับที่อยากเรียนดำน้ำติดต่อมาได้เลยนะครับที่กัปตันหนุ่ยสอนดำน้ำแสมสารนะครับแล้วก็พิงขอฝากไว้เลยว่าใครที่มาดำน้ำที่นี่นะครับจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยอะไรสวยๆงามๆใต้น้ำเนี่ยเขาบอกว่าอย่าแตะต้องก็อย่าไปแตะต้องเขาเพราะว่าเผื่อว่าให้คนอื่นๆเนี่ยเขาตามมาดูธรรมชาติสิ่งนี้ได้นะครับเอาละ ก่อนกลับบ้านวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงกลับไปดูใต้น้ำกันอีกรอบนึงอันดับแรกก็ต้องใส่แว่นตาให้ถูกต้องนะครับเชือกจะต้องอยู่เหนือหูนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบหลังจากนั้นก็ตามไปดูกันข้างล่างเลยครับ1 2 3